พุทธธรรมคลายทุกข์ มาเช้าของวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลถามถึงเรื่อง การปฏิบัติ ข้าพระพุทธเจ้า ได้เจอกับแม่ชีคนหนึ่ง ซึ่งแม่ชีคนนั้น ก็ตั้งใจปฏิบัติรักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำ และทำมาโดยตลอด หลายปีแล้ว และตอนนี้ก็รู้สึกว่า กิเลสตัณหาก็เบาบางลงมาก แต่บางที แม่ชีก็ยังรู้สึก ว่ายังคงมีเรื่องราวต่างๆ เข้ามาวุ่นวายอยู่ในความคิด ทำให้เกิดความว้าวุ่น ไม่สงบ ก็เลยเป็นทุกข์ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา เพื่อถามถึง เรื่องนี้ พระพุทธองค์เจ้าขา ลูกจะขอให้ ชื่อสมมติกับแม่ชีคนนั้นว่า แม่ชีวิภาก็แล้วกันนะเจ้าขา แม่ชีวิภากำลังเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่าก็ตั้งใจรักษาศีล สวดมนต์ภาวนา มาหลายปีแล้วเจ้าค่ะ กิเลสตัณหาก็เบาบางลง ไปกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเจ้าค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกวุ่นวายว้าวุ่นอยู่ในจิตใจเป็นบางรอบ ก็เลยยังทุกข์อยู่นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์เรื่องนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ จะได้เป็นทางออก จะได้เป็นการเรียนรู้ ความเข้าใจให้กับแม่ชีวิภาและอีกหลายๆคนที่ก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะบางทีที่เกิดว่าไม่รู้ ก็จะทำให้ท้อใจในการทำความดีนะเจ้าค่ะ
เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็ตั้งใจฟังกันให้ดี ทั้งชีวิภาและพระยาธรรม จะได้นำธรรมนี้ไปเผยแผ่ต่อลูก
เจ้าค่ะ
การที่คนเรานั้นทำความดีแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว้าวุ่นอยู่ การที่เรานี้ห่างจากกิเลสตัณหาแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ การที่เรารักษาศีลบำเพ็ญปฏิบัติแล้ว แต่ก็ยังว้าวุ่นอยู่นั้น เป็นเรื่องปกติธรรมดาของดวงจิต ที่ยังคงต้องเรียนรู้ต่อ ศึกษาต่อลูกเอ๋ย การทำความดี ที่ยังไม่ถึงที่สุดของการทำดี การรักษาศีลภาวนาบำเพ็ญปฏิบัติ ที่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งการทำ ก็ยังคงต้องทำต่อลูกเอ๋ย ยังไม่จบกิจในการทำความดีลูก ความดีที่ทำมาก็มีมากแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจยังว้าวุ่นอยู่ ก็แปลว่ายังคงต้องทำต่อ ยังไม่จบกิจในสิ่งที่ต้องทำลูกเอ๋ย ถ้าจะเปรียบเสมือนข้อสมมุติใดข้อหนึ่ง ก็คงจะเหมือนการที่เราเรียนแล้ว และตั้งใจเรียนมากแล้ว แต่ทำไมยังคงต้องเรียนต่อ เรียนแล้วก็จริง ตั้งใจเรียนแล้วก็จริง แต่ยังเรียนไม่จบนี่ลูก ก็เลยยังคงต้องเรียนต่อ เปรียบเสมือน การทำความสะอาด ในบ้านหลังหนึ่ง เราก็ทำความสะอาดแล้ว ตั้งใจทำแล้ว ทำไมต้องทำอีก ก็เพราะว่ายัง ไม่สะอาดพอไงลูก ก็เลยต้องทำอีก การที่เราประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญมานาน เท่าไหร่ก็ตาม ไม่เกี่ยวกับความยาวนาน ของการปฏิบัติลูกเอ๋ย แต่เกี่ยวกับจิตใจของเราต่างหากเล่า ที่พ้นทุกข์แล้วหรือยัง กิเลสตัณหา เบาบางจากเราไป ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน แต่แล้วมันหมดแล้วหรือยัง ถ้ามันหมดแล้ว ก็ต้องไม่ทุกข์แล้วสิลูก ถ้ายังทุกข์อยู่ แปลว่ายังไม่หมด ถ้าเกิดว่าเรา ทำความดีมานานแล้ว มันเต็มแล้วหรือยังล่ะลูก ถ้าเต็มแล้ว เราก็ต้องเป็นผู้รู้แจ้งแล้ว ในทุกอย่าง จะไม่เกิดความทุกข์ ใดๆในการประพฤติปฏิบัติธรรม จะไม่เกิดความลังเลสงสัย ใดๆอีกในการประพฤติปฏิบัติธรรม โยม วิภาเอ่ย จงตั้งใจทำความดี ต่อไปเถิด ถ้าหันหลังดูอาจเดินมาไกล แต่ทางที่จะต้องไปให้ถึงนั้น ยังอยู่อีกไกล ยังไงก็ยังคงต้องเดินต่อ อย่าเพิ่งท้อใจเลยลูกเอ๋ย จงทำความดีอย่างที่ทำ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง ที่ลูกนั้น หมดจากความรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์ จนถึงวันหนึ่งที่ลูกนั้น ลืมไปแล้ว ว่าทำดีมาเท่าไหร่ จนถึงวันนั้นละลูก ถึงจะสิ้นสุด ถึงจะถึงปลายทาง อย่างแท้จริง โยม วิภาเอ่ย ถ้าเกิดว่าลูกนั้น ท้อใจ ลูกก็จงพิจารณา เช่นนี้เถิด ตอนก่อนโน้น เราไม่รู้จัก การประพฤติปฏิบัติธรรม เรายังไม่ได้เข้ามา ในทางธรรม ตื่นเช้ามา ต้องดิ้นรนทำมาหากิน ต้องทำต้องขวนขวาย ดิ้นรนเร่าร้อน ไม่ทำก็ไม่รู้จะเอาอะไรมากิน ชีวิตต้องอยู่ บน การแข่งขัน กับเวลาตลอด ชีวิตต้องแข่งขัน อยู่ในสังคมตลอด เราต้องมีเหมือนเขา กายนี้ ก็ต้องไปขวนขวายทำงาน ทำมาหากิน ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา กายนี้ก็เป็นทุกข์มาก จิตใจ ก็เป็นทุกข์มาก เพราะมีแต่ความห่วง มีแต่ความอยาก มีแต่ความลุ่มหลง เร่าร้อน ปล่อยวางไม่เป็น จิตใจก็ร้อนรุ่ม มีแต่ความรักโลภโกรธหลงครอบงำ ชีวิต ก็เป็นทุกข์ทั้งกายและใจ แต่วันนี้ ที่ลูกนั้นออกบวชแล้ว การดิ้นรนขวนขวายในกาย การแข่งแย่งชิงดี การแข่งขัน การแข่งกับเวลา ก็หมดไป เป็นนักบวช ประพฤติแต่เฉพาะกิจของนักบวช มีแต่ ทำหน้าที่เล็กน้อย ตามเหตุและปัจจัยที่มี มีแต่ภาวนา ดูจิตของตน กายก็สบายขึ้นมาก ส่วนจิตนั้น เมื่อมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว จิตก็ได้รู้จักการละวาง ห่างจากกิเลสตัณหามา กิเลสตัณหา ก็เหลือเพียงน้อยนิด ความเร่าร้อน ความดิ้นรน ความรักโลภโกรธหลงในจิตใจ กองไฟที่แผดเผาตนอยู่ ก็ดับลง เหลือเพียงน้อยนิด ที่ยังคงมา เป็นละลอบละลอบ แต่มัน ก็เป็นความทุกข์ที่น้อยนิด ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน วิภาเอ่ย นั่นก็แปลได้ว่า จากเมื่อก่อนที่ไม่รู้จักศีลธรรม ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติธรรม ชีวิตก็แย่กว่านี้มาก แต่ตอนนี้ รู้จักทำความดี ประพฤติปฏิบัติธรรม มานานหลายปี ชีวิตก็ดีขึ้นมาก ทั้งร่างกายและจิตใจ ก็เบาลงเยอะ อย่างนั้น ไม่ใช่หรือลูก ลองพิจารณาดูเถิด สิ่งทั้งหลาย ที่กล่าวมานั้น ก็เพื่อให้ลูกจะได้รู้ ว่าได้อะไรบ้าง จากการหันเข้ามารักษาศีล ฟังธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำเช่นนี้แล้ว ชีวิตเปลี่ยนแปลงเช่นไร อาจจะดูเหมือนทำไมยังทุกข์อยู่ แต่ก็ทุกข์น้อยกว่าแต่ก่อนแล้วลูก จงทำต่อไปเถิด แล้ววันหนึ่ง ความทุกข์ที่มีอยู่นั้น ก็จะหมด ก็จะหายไป รวมถึง ก็ดีแล้วลูก ที่ยังรู้ตัวรู้ตนว่า ยังมีความทุกข์จรมาอยู่ ยังรู้สึกตนเองได้ว่า ความวุ่นวายยังเกิดขึ้นในตน ยังมีสติ และลึกรู้ดูตนดูข้อบกพร่องในตน ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ จงตั้งใจปฏิบัติไปเถิด เพราะลูกนั้นเหมือน คนที่ยังรู้ว่าตนยังเป็นไข้อยู่ ยังต้องหายากิน หากมิเช่นนั้นจะป่วยหนัก ดีกว่าหลายคน ที่ตนนั้นยังกิเลสหนา ตัณหาหนัก ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าตนยัง มีความทุกข์อยู่ ไม่รู้ตัวเลยว่าตนยังไม่ดีอยู่ ยังหลงคิดว่าตนดีแล้ว หลงคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว อยู่อย่างนั้น วิภาเอ๋ย ลูกนั้นโชคดีกว่าคนอื่น ตั้งมากมายแล้วนะลูก จงตั้งใจ ปฏิบัติไปเถิด อย่าท้อใจเลย บางคน เขายังจมอยู่กับกิเลสตัณหา ยังวิ่งวุ่นอยู่กับการทำมาหากิน ถ้าเทียบดูแล้ว เขายังอยู่ห่างจากพระนิพพานมากนัก บางคน ออกบวชแล้วก็จริง แต่ก็สักแต่ว่าบวชไป จิตใจยังเร่าร้อน เป็นทุกข์อยู่ตลอด เพ่งโทษคนอื่น ยังทำแต่เรื่องแย่ๆ ยังห่างไกล จากกิเลสตัณหา มากนัก ยังห่างไกล จากพระนิพพาน มากนัก กิเลสตัณหา ยังครอบงำเอาไว้ มากอยู่ บางคน ก็เรียนตำรามาก ศึกษามาเยอะ เยอะจนแบก สิ่งที่เรียนมา ตำราที่มีเอาไว้ แล้วหลงคิดว่าตนรู้แล้ว เป็นผู้ที่ดีแล้ว แต่ไม่เคยดูจิตของตนที่แท้จริงเลย ว่ายังหลงเท่าไร ยังโลภเท่าไร ยังมีเชื้อราคะ ครอบงำมากแค่ไหน ลูกเอ๋ย คนเหล่านี้ ก็ยังห่างจาก พระนิพพานอยู่มาก แต่ลูกนั้น ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้ว โชคดีกว่าคนเหล่านั้น ที่ยังน้อย ก็มาถึงจุดนี้แล้ว ถึงแม้จะไม่สิ้นสุดความทุกข์ แต่ก็ได้เข้าใจ กิเลสและตัณหา วางสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เป็นเหตุของทุกข์ทิ้งไป จะเหลือก็เพียงแต่ ความคิด ที่มันวุ่นวายบ้างเป็นเฉพาะบางครั้ง บางเวลาที่ยังวนมาอยู่ แต่ส่วนใหญ่ ก็มีสติ มีสมาธิมีปัญญามาก เข้าใจ ในสิ่งที่ดีและไม่ดี ฉะนั้น เหลืออีกแค่นิดเดียวลูก จงทำต่อไปเถิด ทำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งท้อใจเลย ถ้าเปรียบเสมือนการเรียนในทางโลก ลูกนั้น ก็ใกล้จะจบ ระดับการเรียนในชั้นสูงแล้ว ยังมีคนอีกมากมาย ที่เขาเพิ่งเริ่มเรียน ตั้งแต่อนุบาล ป.1 ป.2 ขึ้นมา ลูกนั้นก็ไปก่อนแล้ว การที่จะรู้จัก พระพุทธศาสนานั้น ก็เป็นเรื่องยากแล้วลูกเอ๋ย การที่เข้ามา ในวัดวาอารามรู้จักทำทาน รู้จักพระพุทธศาสนา เพียงแต่เปลือก ก็ยากแล้ว ถ้าเกิดว่าการ ที่จะได้มีโอกาส เข้ามาบวชมาบำเพ็ญปฏิบัติ ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก และนักบวช ที่สามารถบำเพ็ญ ให้เกิดความรู้ รู้ในจิตในใจแตกฉานในธรรมอย่างแท้จริง ที่ไม่ใช่รู้เพราะเรียนมา ฟังมา จำมา นักบวชที่ประพฤติปฏิบัติ ดี อย่างนั้น ก็ยาก ที่จะเข้าถึง ฉะนั้นลูกก็ถือว่าเป็นผู้ ที่มาไกลแล้วคนหนึ่ง จงเดินต่อไปเถิด
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับแม่ชีวิภาได้ฟังเจ้าค่ะ แล้วก็จะได้นำไปพิจารณาตนที่ท้อใจ ในเวลาที่ยังมี สิ่งวุ่นวุ่นนิดนิดหน่อยหน่อยเข้ามานะเจ้าค่ะ จากที่หนูฟังพระองค์ทรงเมตตาสอนสั่งมานั้น หนูก็จับได้ว่า แม่ชีวิภาเขาเดินทางมาเกินกว่าครึ่งแล้วนะเจ้าค่ะ คงใกล้จะถึงแล้ว ถ้าเดินต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ด้วยศีลธรรมสมาธิและปัญญา ลดอัตตาตัวตน ลดความลุ่มหลงกิเลสตัณหาที่มีอยู่นิดๆหน่อยๆ ก็คงตักถึงพระนิพพานแล้ว ขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ ลาไว้วันหลัง ลูกจะมาเข้าเฝ้ามานะเจ้าค่ะ สาธุ